มือมันสั่น
มือสั่นแล้ว
หมดแล้ว
สาธุแม่
ไหม้หมดแล้วลูก ไหม้ให้หมดนะ
เดี๋ยวก็ไม่ ขอจามโตตรงๆด้วยแม่เด้อ
โอ้ย ตั้งแม่นยากเนาะ
ยากแล้วเนาะลูกจังมาหา
ยากเลยเนาะ
ยังบ่ติดเลย
ให้มันติดเทียนจุดลูกเทียนจุดแล้วมันยังจะไหม้
แม่ก็ใจร้อนใจร้อนแห้งได้ขี่เครื่องบินแล้วใจร้อนคักเนาะ
เดี๋ยวเลขเครื่องบินจะบอกอยู่นะ
มีเลขเครื่องบินบอกเลย
เอาหมายเลขเครื่องบินน่ะลำสีขาวใหญ่ๆน่ะที่ขี่เมื่อคืนน่ะ
สีชมพูนะไม่ใช่สีขาวไม่เอาสีชมพูสีชมพูสีเหลือง
สีชมพูบอก โอ้ แต่เมื่อคืนคือขี่สีขาว
ขาวแม่ขี้ซะแล้วลูก
เครื่องบินลำสีขาวสีชมพู
แม่ขี้ซะแล้ว
บอก
ใช่
บวกเปียกน้ำมากนะ
เดี๋ยวก็ต้องไหม้
ใหม่แล้ว
ต้องไหม้ต้องไหม้เขาต้องไหม้ลูก
ใหม่อยู่ค่ะ
เขาต้องไหม้ เขาต้องไหม้
กันผ่า
เปียกก็ไหม้
กันผ่ามาส่ง ระดับน้ำ จะพูดเสมอถนนให้
มันติดขาดหยังโต้แม่จังบ่ให้ตรงๆ
ตามเนี่ย
จุดเถอะจุดแล้วมันไหม้ให้หมดก่อนเดี๋ยวแม่บอก
เดี๋ยวแม่ก็อย่าหยับ
ก็ตามมาสิ
ก็ตามเอาเลขเด้
ชอบมากเนาะหวยเนาะ
ชอบค่ะชอบจริงๆ
ให้ไม่เอา
ชอบมากๆเลย
วันไหนจะหยุดเอาจะมากเนี่ย
ไม่หยุดร้องให้แม่เอาให้เรื่อยๆแหละจนกว่าจะรวย
จนกว่าจะรวย
คนอื่นคิดถึงเยอะแยะเลยหนู FC คิดถึง ค่ะโอเค
จุดไหม้หมดแล้วนะ
จ้ะ
ยังพี่นิด
ง่วง
นิด
ขอรางวัลที่หนึ่งบ่ได้บ่จ้ะแม่
ขอรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ลงมาสร้างบารมี มาโปรด
ให้ถูกนี่เด้อแม่เด้อสิสร้างศาลาอยู่เห็นบอกเขาลือศาลาอยู่วัดน่ะนะ
โยม
ซื้อพศข้างล่างก็ได้ซื้อ
พศศาลา ให้แม่บอกน้ำเด้อก็มาขอน้ำแม่เนาะ
ยากอย่าง กับหัวดอก
เห็นบอก
ก็สา
จะสร้างศาลาใหม่แล้ว
กับตัวสอบนั่น
ทุบกับหัวเรา
เอา
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ใครบอกซื้อบนล่างไหม
ไม่ต้องกลับนะลูกกลับ
กลับหัวก็ซื้อบนล่าง
กลับไปข้างลูกไม่ต้องกลับเขาคืนนะกลับไปข้างของไงลูก ขึ้นกลับขึ้นขึ้นลงลงนะลูก
จำซอยเด้อ
ขึ้นขึ้นลงลงนะลูก
อย่าบอกเป็นคำในดิแม่อย่าบอกเป็นคำอันนี้ได้เอาตรงๆ
เอาแบบจะๆนะแม่
เอาจะๆเลย
29 บาท 29 29 บาทใส่แม่
มีเศษจักบาทบ่
มีเศษ มีเศษเหรียญไหม
เหรียญมีบ่ได้มีเหรียญ
มันมีอยู่ 29 อีก 9 บาท มีบ่
นี่ล่ะ ครบแล้วล่ะ สาธุ ครบแล้วบ่ เออ นี่ล่ะ 29 บาท
เฮ็ดเอาน้ำใหม่
พญานาค พญานาค
โอ้ สาธุ อยากได้พญานาค
พญานาคไปหาแม่นะ
โอ้ พญานาคไปหาแม่ สาธุ ไปบอกว่ายังไง
ไปเล่น
โอ้ เพิ่นก็มีพญานาคอยู่ด้วยเด้ เพิ่นไปเล่นด้วย
ทำยังไงมาไงลูก
มาขอเลขกับแม่แล้ว ขอเลขรางวัลที่ 1 ลอตเตอรี่
เอาไปให้แฟนหมดยัง ผ้ามัดยัง
ยังบ่มัด
มัดสิ มัดสวยๆ ลูกสวยๆ หายเหนื่อยแล้ว
ซื้อพวงมาลัยมา
หายเหนื่อยแล้วบอก เออ ใจเย็น ผ้าเจ็ดสีก็มาถวายเด้อแม่เด้อ นี่เด้อ
นี่มาเอง
ผ้าเจ็ดสีนะครับ
ผ้าเจ็ดสี
อันนี้ผ้าเจ็ดสีของที่คอน้อง
เออ มีพวงมาลัยมาด้วย
ผ้าเจ็ดสีของ
คอ ได้ค่ะ จ้า ให้เจ้าแม่มา
ขอไปติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ
ไม่ต้องเป็นหวยนะ
รู้สึกว่าเน็ตไปตลอด ช่องใหญ่เป็นหลายนะครับ
อะไรอย่างสวยเลย
สำหรับกันด้วยนะครับผม
โอ้ แฟนพวงมาลัยนะ แขวนคอ
พวงมาลัยของคอนะ
หนึ่งพวง
ตรงๆ
มาจากอินเดีย
มาจากอินเดีย
เป็นไปเที่ยวพุทธคยาที่เนาะ
นะ ไปอินเดียมา ขึ้นเครื่องไปเมื่อคืน เห็นไหมได้ขี่เครื่องเลยเนาะ
เอาอันนั้นไหมแม่เลย ของอะไรเนี่ยของแม่ของสวยมาดอกไม้มา
ดอกไม้ใช่ไหมครับ
ใจดีแล้วล่ะ
โอ้ใจเย็น
ไปลงเครื่อง
อย่าไปลงเครื่อง
เลขเอาหวยอะไรเครื่องบินเนาะ
ๆหวยเครื่องบิน
หวยเครื่องบินแม่
ให้มันเข้ากับกองฉลากด้วยเด้อ
เลขเครื่องบินต้องเข้าตรงกับเลขกองฉลากด้วย
วันนี้วันจันทร์ ตรงวันที่ 7บ่
ครับ
วันนี้ที่7ใช่ไหมลูก
วันนี้ที่ 5
5 6 7เนาะ
5 6 7อย่างนั้นวันนี้
5 6 7
ว่า 5 6 7จ้ะ
อ๋อไม่มีเสียงนะครับ เสียงอยู่ไหนเนาะเสียง เสียงอาจจะเบานะครับ
ถามมา จะเอาตัวไหน
ให้แม่เขียนให้นี่ค่ะ
แม่เขียนให้
เด้อแม่
เขียนจะเขียนนะครับ FC
อยู่หน้าตักแม่
ครับ ขอสามตัวนะครับ
ขอสามตัว
ขอสามตัวนะ
กับสองตัวล่าง ยิ้มเนาะวันนี้อารมณ์ดีค่ะ เลขขอสามตัวเลยเด้อ ไปหอดมาเลเซียปันไหนอินเดียปันไหน
ได้มาเราหวยก็แล้วลูกเนาะ
เอากับแม่นี่ล่ะ
ที่ได้มาแล้วนะ
ครับ
ได้มา
อ๋อจ้ะ
เขียนแล้วนะครับเขียนแล้วนะครับ
เขียนเลย FC จะเขียนนะ
เป็นเลข อะไร 784 784
784
784แล้วก็ 45
45
784แล้วก็45
784หรือ45 FC เดี๋ยวดูเดี๋ยวขอดูชัดอีกครั้งหนึ่ง
784แล้วก็45
นิดโชว์มาทางนี้หน่อย ถือโชว์หน่อยโชว์มาทางนี้ก็ได้
แล้วก็
จ้ะ
45
ถือโชว์เนี่ยอ่ะนั่นแหละ
0 0 0
784 แล้วก็ 45
784 แล้วก็ 45 นะครับ
45 นะครับ
พิมพ์กันด้วยนะครับคุณผู้ชมพิมพ์กันด้วย
784 45 นะ
พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อนนะครับ
784 กับ 45 นะ
ตามด้วยสาธุสาธุนะครับ
จังหวัดเก่งเด้อแม่เด้อ
อันนี้ 72 บ่ แม่นบ่
ใต้เลขยังนะ
784
พอแล้วแม่ พอแล้วจ้า
ถาม
ถามหยังน้อ
มีคนมาเยอะมากเลยนะ
จ้า
เขามาทุกวันนะ
โอ้ ก็มา
คนมาเยอะมาหาแม่ อ๋อ
เขามาทุกวันนะ เขาได้ทุกวันนะ เขาได้นะลูก
อันนี้
หุ้นเขาก็ได้นะ
ว้าเนาะ
หุ้นเขาก็ได้ อ๋อ
ทีหลังอย่าลืมนะ ดอกดาวเรืองนะ มาให้แม่นะ
ค่ะ สามตัวงวดนี้เนาะแม่เนาะ
ไม้เขียวไม่เอานะ
เออ สิเอามาให้ของยังงามเลย ดาวเรืองเนาะ
พอแล้วนะ
จ้ะ
ถามอีกไหมล่ะลูก
พอเลยไปเลยทั้งแม่แล้ว
มีปริศนาอีกเนาะ
ไม่
ปริศนาลูก ไม่ปริศนาหรอกแม่
เนาะแม่
ไม่ปริศนานะครับ
ไม่มีปริศนา เอาเลยนะแม่นะ
784 แล้วก็ 45
784 กับ 45 เด้อ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
784 แล้วก็ 45 นะครับ
ชัดเจนนะ
แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับคุณผู้ชม
แม่ตะเคียนผ่านร่างและเขียนให้นะครับ
อ่ะ ดูนะ ดูให้จบนะครับ
ค่ะ พอละค่ะ ม่วนจ้ะ
784 แล้วก็ 45 นะครับท่านผู้ชม
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
นะครับ ใครตัวเลขแล้วนะ ก็คือเลข 784 แล้วก็ 45
อ่ะ ใส่เข้าพอดีเลย
เอ๊ะ